มาอยู่กับรีวิว deck 1574 นะ deck tri-brigade deck ปกหลอกลวงนะ <laughs> เดี๋ยวจะไปปกหลอกลวงมาดูกันอ่ะ ใบแรกเป็นตัวของไทรบิเกตเบอร์ซรุส2นะ อ่ะนี่ก็ไม่ใช่ผู้หญิงแล้วนะอ่ะมีผู้หญิงอยู่ตัวหนึ่งอันนี้ไทรบิเกตเหมือนกันนะเป็นไทรบิเกต อ่ะตัวนี้ก็เป็นไทรบิเกต อีกตัวหนึ่ง อ่ะผมไม่ค่อยเซียน deck นี้เพราะงั้นจะไม่ค่อยรู้จักชื่อเท่าไหร่ นี่ก็เป็นไตรบิเกตเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นไตรบิเกตนก4ดาว อ่ะ monster ไทรบิเกตที่เป็นลิงก์เนี่ยมีทั้งหมด5ตัวนะแต่ก็จะหมดแค่นี้ ต่อไปเป็น Access Code Talker นะ อ่ะให้คอชีฟมาด้วย แล้วก็อันนี้เป็นตัวของ สามก๊กนะตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นวิชา Star Force นะอันนี้ Scare Call อ่ะแล้วก็ให้มาเป็นอพอลโลซ่าด้วย1ใบ อ่ะ monster link ของ เลขนี้ก็จะหมดแค่นี้ต่อไปเป็นฟิวชั่นนะซึ่ง deck นี้มันจะผสมตัวของบัฟเฟเมตมาด้วยเพราะฉะนั้นก็จะได้ King Baphomet มาตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นตัวบัฟเฟเมตอันนี้อีกตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นตัวของ คิเมล่านะ3หัว monster extra deck ก็จะหมดประมาณนี้ต่อไปเป็น monster ภายใน deck ก็จะเริ่มด้วยไตรบิเกตตัวนี้นะเนวา อันนี้ไตรบิเกตเมอร์คูเรียนะ ก็อันนี้เป็นไตรบิเกตคราวส์นะ อันนี้ ฟาทอสนะไตรบิเกตฟาทอส แล้วก็เป็นไตรบิเกตคิด อ่ะมอนก็จะหมดเท่านี้ตอนนี้ก็คือเป็น Rescue Cat 1ตัว แล้วก็ Monster นะตัวหนึ่ง1,900 4ดาว อ่ะแล้วก็ตัวนี้ Monster ในธีมเนี่ยหมดแค่นี้ต่อไปก็จะเป็นธีมของ Baphomet เขาก็จะให้ตัว Big Wing มาตัวหนึ่ง แล้วก็ให้ตัวของ Garfield King มาด้วย ตัว แล้วก็อันนี้ Call Night Cry นะ Monster Baphomet ก็จะมีแค่นี้ต่อไปเป็น Hand Trap ก็ให้ Draw Rock Bird Alternative Art มาด้วยนะตัวหนึ่ง มอนมีแค่นี้แหละต่อไปเป็นเวทมนต์ ก็จะเริ่มด้วย Baphomet Fusion นะ แล้วก็ ตัวของ Fire Formation Tenki นะการ์ดเก่า search นักรบสัตว์ขึ้นมือ แล้วก็ใบนี้เป็นพัดนะ พัดเก่า โอเคแล้วก็อ๋อ ลืมว่ามอนเวทยังไม่หมดอ่ะแล้วก็มีใบนี้เป็นพัดใหม่โอเคพัดเก่าพัดใหม่นะคู่กันแล้วก็เป็นการ์ดของไทบิเกตเดดไลน์นะเวทมนต์ อ่ะ ต่อไปเวทมนต์อีกใบก็คือ ไทบิเกตไลน์ แล้วก็ไทบิเกตรอนะ แล้วก็อันนี้มีเป็นตัวของไทบิเกตลานบูน ตัวหนึ่ง แล้วก็ใบนี้เป็นตัวของไทบิเกตแอรอนนะ โอเค อันนี้ก็ เวทมนต์ก็หมดแค่นี้ ต่อไปเป็นกับดักก็จะเป็นไทรบิเกดรีโวล แล้วก็อันนี้ ไทรบิเกดโอสนะ โอเค Deck ก็ หมดประมาณนี้ไทรบิเกดของที่ให้มาเท่านี้เลยครับ